สวยมากจริงนะ ไกลทุกคนนะ เหมือนจะใกล้ถึงแล้ว โอ้ ว่าแล้ว โอ้ มันลื่น โห ที่สภาพไม่เป็นกระต๊อบแล้วทุกคนนะ ก็เหลือแต่โครงนะทุกคนนะ ตัว สวัสดีครับพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฝดพาไปเรื่อยนะครับผม กับผมแฝดใหญ่นะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็อยู่ในป่าที่ผมกำลังจะไปที่พักเก่าของน้องวัด ที่เป็นที่พักที่อยู่ติดน้ำแล้วก็ตัวที่พักอะทำเป็นเหมือนพลาสติกคลุมโรงเรือน พลาสติกสีขาวทุกคนนะคลุมไว้ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้จะเป็นไงบ้างนะ อยากเข้าไปดูว่าแล้วก็อยากเข้าไปเอาบรรยากาศสวยๆแล้วก็ธรรมชาติสวยๆตรงนั้นให้พี่ FC ได้เห็นไปพร้อมกันทุกคนนะ ซึ่ง ตอนนี้ฝนก็เหมือนทำท่าตก แล้วก็มีหมอกขาวๆลอยอยู่บนเหนือตัวผมนะทุกคนเดี๋ยวมีหมอกขาวๆลอยอยู่แล้วก็คิดว่า อาจจะมีฝนตกในอีกไม่ช้านี้นะ ซึ่งผมเองก็เอาตรงกังวลเหมือนกันนะ เพราะว่ารีบมาที่นี่เพราะว่ากลัวฝนตกแต่จะอยู่ได้เท่าไหร่เชียวเพราะฝนยังทำท่าจะตกอยู่เหมือนเดิมเลยทุกคนนะ คิดว่าจะไม่ตกแล้วแต่ว่าก็ยังตกอยู่นะหน้าเบื้องหน้ามืดเลยทุกคนเดี๋ยววะฟ้าครึ้มมากๆนะทุกคนนะ ก็ฝากพี่ FC นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผมทุกคนนะโอเคเดินทางครับผม let's go พี่ FC ดูตอนนี้ครับ ทุกอย่างคือแบบเขียวชุ่มฉ่ำมากๆทุกคนนะเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าไงต้นไม้ต่างๆที่เต็มด้วยน้ำค้างเต็มไปด้วยน้ำค้างที่กำลังเปียกปอนนะทุกคนจะปะซึ่งเสียงน้ำนี่ดังมากๆทุกคนนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับฝนตกแบบนี้ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีพวกน้ำต่างๆนะเพิ่มขึ้นนะน้ำเพิ่มปริมาณขึ้น ยิ่งขึ้นสูง อากาศยิ่งเย็นนะ ยิ่งรู้สึกว่าจมูกเนี่ย โพรงจมูกเนี่ยเริ่มมีความเย็น หายใจรู้สึกว่าจมูกเริ่มเย็น แล้วก็เริ่มชา เริ่มรู้สึกจมูกชา ประมาณนี้ทุกคน อากาศมันเย็นเรื่อยๆ จมูกเริ่มชา อากาศมันเย็นนี่พี่ ไม่รู้ว่าที่พักน้องวัดจะเป็นยังไงบ้างนะนี่ เราไม่ได้ไปนานมากแล้วทุกคนนะ จะยังอยู่ดีหรือว่ายังสามารถพักได้อยู่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ ไม่สามารถตอบไปเลย ที่เดินอยู่ก็ยังเป็นทางอยู่ใช่ปะ ยังเป็นเส้นทางอยู่ แล้วก็มันชันนะ ชันเอาเรื่องเหมือนกัน รู้สึกหอบอะ ทุกคน ขอหาจุดนั่งพักแป๊บนึงทุกคนนะ เดินขึ้นทางชันมากพี่ ชันจริง ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอบริเวณทางเข้าแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเข้าทางไหน เพราะว่าทางมันรกขึ้นเยอะจริงๆทุกคนนะ มาเมื่อก่อนทางไม่รกแบบนี้เลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนไปมากเลยพี่ FC ลมพัดแบบนี้รู้สึกว่าหนาวจริงๆทุกคนนะ ยิ่งขึ้นที่สูงเนี่ยลมยิ่งเย็นแล้วก็อากาศยิ่งเย็นกว่าเดิมนะ ผมอยู่ตรงนี้จะรู้สึกว่าจะเห็นเป็นพวกหมอกนะ ลอยตามภูเขาอะจะเห็นชัดเจนมากทุกคน เดินยากตรงเดียวเนี่ยเพราะว่า รกมาก อ่ะ ฟ้ามีคนทำที่พักที่นี่แน่ทุกคนนะ แต่นี่ไม่ใช่ของน้องวัดนะ เป็นของใครไม่รู้นะ เสียงน้ำมันดังมากๆทุกคน ไม่รู้ที่พักน้องวัดจะเป็นไงบ้างทุกคนนะ โดนน้ำพัดไปบ้างหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำขึ้นสูง ที่พักน้องก็อยู่ข้างน้ำแต่ว่า ต้องดูว่าน้ำมันขึ้นมาถึงหรือเปล่านะ โอ้ โอ้อากาศเย็นมาก มือนี่ เริ่มซีดนะ ลงความเย็นเข้าไปที เห็นไหมหมอกขาวๆลอยอยู่แถวๆ เห็นไหม เห็นชัดเจนไหมทุกคน หมอกที่ธรรมชาติทุกคนนะเกิดจากฝน ความชื้นต่างๆนะ ไม่ใช่หาทางลงก่อน ทางก็หาเดินยากจริงๆทุกคน อ๋อ โอ้ โห ต้องเดินลงเนินนะเพราะว่า จะเป็นทางที่ไปถึงที่พักน้องวัดต้องเดินลงนี้ เราจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆทุกคนนะที่พักอยู่ข้างล่างนู่น ตรงตีนเขาพี่ นะ ก็ต้องแบบระมัดระวังมากๆนะเพราะถ้าลื่นตกไปก็อาจจะเจ็บ นะ เจ็บตัวได้ อากาศเย็นมาก ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหลกันไหมฮะ เสียงโคตรดังเลยทุกคน โอ้ยพี่ โอ้โห ค่อยๆเดินลงไปก่อนนะเพราะว่าผมรีบเดินไม่ค่อยได้ทุกคนนะมันจะลื่นนะทุกคน ควรจะน้ำตกไหม รีบเดินไม่ค่อยได้ทุกคนจะลื่นจะอันตรายทุกคนนะเพราะว่าเนินมันก็ชันพอสมควรด้านล่างถ้าตกไปคือน้ำเลยนะต้องเลาะริมริมนี้ไปนะทุกคนนะนี่ เดี๋ยวเจอกันอีกทีข้างล่างทุกคนนะไป โอ้ยหมอกเยอะมากทุกคน โอ้ทุกคน ทางเดินยากมากพี่เถาวัลย์ก็เกี่ยวผมเนี่ยแล้วก็ทางก็ลื่นพี่ รองเท้าผมก็ไม่ได้เกาะพื้นดีเท่าไหร่ทุกคนนะ ช่วงหน้าฝนนี้ผมบอกเลยผมไม่อยากใส่ผ้าใบนะ แต่ลิงผมมีเท้าผมมีโอกาสที่จะติดเชื้อสูงนะถ้าเป็นพวกนี้ผ้าใบอ่ะ มันอับไงทุกคน ตัวลื่นมากทุกคนมองตรง โอ้ โหพี่ดูน้ำดิ โอ้โหหมอกสวยมากทุกคนดูดิ ลอยมาตาม อากาศด้านบนจะวะ สวยมากจริงนะ น้ำตกข้างล่างคือเยอะมากจริง โอ้ โหทุกคน น้ำเยอะอย่างนี้กระต๊อบน้องวัดจะพังไหมเนี่ยทุกคน โดนน้ำป่าพัดไปไหมเนี่ย โอ้ ถึงวะ คิดว่าอีกไม่ไกลนะทุกคนนะเหมือนจะใกล้ถึงแล้วโอ้ ว่าแล้วต้องโอ้ ลื่น ลื่นดิพี่ โอ้ย ผมว่าต้องลื่นทุกคนเพราะทางมันลื่นมากนะแฉะ ถึงเอ้ยทุกคนใช่นั่นปะ ใช่ไหม ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นนะทุกคน โอ้ ทำไมสภาพเละอย่างนี้ทุกคน นั่นน่ะ ใช่ทุกคนผมมาถึงแล้วพี่แต่สภาพมันเละอย่างเงี้ย โห พี่สภาพไม่เป็นกระต๊อบแล้วทุกคนนะ เหลือแต่โครงนะทุกคนนะ ตัวหลังคาหายหมดแล้วแต่ว่ารอดจากน้ำได้ทุกคนไม่โดนน้ำนะ โห กว่าผมมาถึงนะทุกคนนะทุลักทุเลมากทุกคนเนินชันอย่างนี้ทุกคนดิ เนินก็ชันนะเดินก็ยากพี่ โอเคไม่เป็นไรคือก็ยังเป็นรูปทรงของกระต๊อบอยู่ ไหนผมก็มาพี่ผมก็ต้อง นั่งพักก่อนแหละไอ้พี่ ถึงจะ เป็นสภาพนี้ก็ตามนะ โอ้ เห็นไหม อาจจะเป็นเพราะตามสภาพกาลเวลาทุกคนนะ ไม่แน่โดนพวกลมพัด ฉีกขาดหมดทุกคน ด้านล่างก็น้ำเยอะอยู่นะทุกคนนะ ขอไปวางของนั่งพักก่อนดีกว่า อากาศก็เย็นน่าดูทุกคน ขอเป่าอยู่นี้แล้วกัน เอ้า พี่ น้องมันจะลืมมีดไว้หรือเปล่าเนี่ย มีมีดแขวนอยู่ไหมพี่ อย่างน้อยที่ฝนตกผมก็มีที่หลบฝนนะทุกคน จุดนี้สามารถหลบฝนได้อยู่ทุกคนเจอไหมหลังคาตรงที่เป็นเตาเนี่ยเดี๋ยวผมก่อไฟตะกอนดีกว่าทุกคน อากาศเย็นมากทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะ นั่งพักนี้ก่อนนะทุกคนนะ ขอถ่ายไป2คลิปให้พี่ดูเลย นะ ก่อไฟกันก่อน ครับ อากาศเย็นนะแล้วก็ มือผมไม่ชามันทุกคน ต้องเพิ่มความอุ่นก่อน สร้างความอุ่นให้ร่างกายก่อนนะทุกคนนะอากาศเย็นมากพี่ เสียงน้ำดังมากทุกคน หวานแล้ว งานเข้า งานเข้าแล้ว โอ้ยใจหายใจคว่ำหมด ตรงนั้นเปียกมากพี่ ทุกคนครับ ฟืนเปียกก่อไฟยากมาก ผมต้องเสียเชื้อเพลิงเยอะมากนะทุกคนนะ อย่างรัดนี่เสียหลายชิ้นมากทุกคน ได้ยินเสียงเหมือนสัตว์ใหญ่ร้องทุกคน ไม่รู้ผมหูฝาดแล้วแต่ผมเหมือนได้ยินเสียงเหมือนสัตว์ใหญ่พี่ ตอนนี้ทำได้แค่รีบก่อไฟก่อนนะทุกคนเพราะที่พักก็ สภาพก็พอได้อยู่ทุกคนที่หลบฝนนะ ตรงนี้ได้อยู่ แต่ตรงนี้คงไม่ได้แล้วทุกคนนะ เพราะว่าพังยับเยินมาทุกคนนะ โอ้ อากาศเย็นมากทุกคนตรงนี้ โอเคพี่ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าไงก็ ผมจะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะขอให้พี่ FC ได้ดูบรรยากาศช่วงที่ผมอยู่ที่นี่ทุกคนนะเป็นไงบ้าง มันอยู่ป่าดิบชื้นมากๆทุกคนตอนนี้ทุกคน นะ ไปพี่ รอชมคลิปต่อไปนะครับผม อากาศเย็นจริงๆทุกคน